ยินดีต้อนรับสู่ Motor Muse ช่องที่เราจะพาคุณไปสำรวจโลกของรถยนต์รุ่นใหม่รถ ที่กำลังจะมาในอนาคตและดีไซน์ที่ล้ำสมัย ถ้าคุณคือคนที่รักรถและอยากรู้ว่าถนนในอนาคตจะเป็นอย่างไร ที่นี่คือที่ที่ใช่สำหรับคุณอย่าลืมกดติดตาม และอยู่กับเราต่อไป เพราะวันนี้เราจะพาไปพบกับหนึ่งใน SUV ที่ทุกคนรอคอยนั่นก็คือ Toyota Fortuner รุ่นปี 2026 Toyota Fortuner เป็นสัญลักษณ์ของความแข็งแกร่งความทนทาน และความน่าเชื่อถือมาหลายปีแล้ว ที่ Fortuner ครองตลาด ในเอเชียแอฟริกาและอีกหลายประเทศ ในฐานะรถ SUV ที่ตอบโจทย์ทั้งการลุยทางโหด และการใช้งานของครอบครัว และตอนนี้กับรุ่นปี 2026 Toyota ได้ยกระดับไปอีกขั้น ด้วยการผสมผสานดีไซน์ ล้ำอนาคต เทคโนโลยีทันสมัยและนวัตกรรมใหม่เพื่อกำหนดนิยามใหม่ของ SUV รุ่นนี้ สิ่งแรกที่สะดุดตาใน Fortuner 2026 คือดีไซน์ภายนอกที่เปลี่ยนไปอย่างชัดเจน ด้านหน้ามาพร้อมกระจังหน้าดีไซน์ใหม่ ที่ดูดุดันและหรูหราไฟหน้าเลดแบบเรียวยาวคมชัด พร้อมไฟ daytime ที่ออกแบบ ให้กลมกลืนไปกับตัวรถกันชนหน้าและฝากระโปรงปรับใหม่ ให้ดูแข็งแรงและสปอร์ตมากขึ้นมองจากด้านข้างจะเห็นเส้นสายตัวถังที่คมชัด พร้อมฐานล้อที่ยาวขึ้น ช่วยเพิ่มพื้นที่ในห้องโดยสารด้านหลังมาพร้อมไฟท้ายเลดแบบใหม่ ที่ยาวเชื่อมถึงกันทำให้ตัวรถดูกว้าง และมั่นคง Fortuner รุ่นใหม่นี้ไม่ได้ดูแค่ลุยอย่างเดียว แต่ยังดูหรูหรา พร้อมใช้งาน ในเมืองได้อย่างลงตัว ภายในห้องโดยสารโตโยต้าปรับให้หรูหราขึ้นอย่างชัดเจน วัสดุ soft touch รอบห้องโดยสารไฟ Ambient Light และจอ infotain แบบลอยขนาดใหญ่ ที่รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายมาพร้อมอินเทอร์เฟซใหม่ ที่ใช้ง่าย และลื่นไหลชุดหน้าปัดเป็นแบบดิจิทัล เต็มรูปแบบ สามารถแสดงระบบนำทางข้อมูลการขับขี่ และโหมดการขับได้อย่างคมชัดเบาะนั่งหุ้มหนังแท้ พร้อมระบบ ระบายอากาศเพิ่มพื้นที่ให้ผู้โดยสารแถว 2 และ3มากขึ้นจากฐานล้อที่ยาวขึ้น อีกทั้งยังมีฉนวนกันเสียงที่ดีขึ้นทำให้ห้องโดยสารเงียบสบายในทุกการเดินทาง ด้านเทคโนโลยีโตโยต้าจัดเต็ม ด้วยระบบ Toyota Safety Sense ที่มีฟีเจอร์ช่วยขับขี่ขั้นสูง เช่น Adaptive Cruise Control ระบบเตือนรถออกนอกเลน Blind Spot Monitoring กล้องรอบคัน 360 องศา และในรุ่นท็อป ยังมีระบบช่วยขับกึ่งอัตโนมัติสำหรับการขับทางไกลอีกทั้งระบบ Infotain ยังรองรับการอัปเดตซอฟต์แวร์แบบ OTA ทำให้รถของคุณทันสมัยอยู่เสมอ ใต้ฝากระโปรงโตโยต้ายกระดับด้านประสิทธิภาพ และความประหยัดพลังงาน โดยยังคงมีเครื่องยนต์ดีเซล และเบนซินในบางตลาดแต่ไฮไลท์สำคัญคือการเปิดตัวขุมพลังไฮบริดที่จับคู่เครื่องยนต์ดีเซลเทอร์ 2.8 ลิตรเข้ากับมอเตอร์ไฟฟ้าให้สมดุลระหว่างกำลังและความประหยัดเชื้อเพลิงระบบไฮบริดนี้ช่วยให้การเร่งนุ่มนวลขึ้นและแรงบิดดียิ่งขึ้นเหมาะทั้งการขับในเมืองและการลุยออฟโรดมีข่าวลือว่า อาจมีรุ่น Plug-in ไฮบริดออกมาสำหรับตลาดที่มีข้อกำหนดการปล่อยมลพิษเข้มงวดเกียร์ที่ใช้มีทั้งแบบ 6 สปีด และแบบใหม่ 8 สปีด พร้อมตัวเลือก ขับเคลื่อน 2 ล้อและ 4 ล้อ ความสามารถในการลุยทางโหดก็ยังคงเป็นเอกลักษณ์ Fortuner 2026 ยังคงใช้ระบบขับเคลื่อน 4WD ของ Toyota ที่มีโหมด ให้เลือกตามสภาพถนน เช่นโคลนทรายหิมะหรือหิน ระบบกันสะเทือนถูกปรับปรุงใหม่ เพื่อให้ขับสบายมากขึ้น ทั้งบนถนนและทางวิบาก พร้อมฟีเจอร์ Hill Descent Control และระบบล็อกเฟืองท้ายที่ทำให้ลุยได้ทุกสภาพเส้นทาง ด้านความประหยัดน้ำมันก็ถูกพัฒนาให้ดีขึ้น จากการใช้วัสดุที่เบาลงดีไซน์ ตัวรถที่ลู่ลมขึ้น และเทคโนโลยีไฮบริด ซึ่งเหมาะกับผู้ใช้ที่เดินทางบ่อย หรือชอบท่องเที่ยวไกลๆ อีกจุดเด่นคือความล้ำสมัยด้านการเชื่อมต่อ Toyota เปิดตัวแอปพลิเคชัน ที่ให้เจ้าของสามารถสตาร์ทรถล็อกหรือปลดล็อกรถ และตรวจสอบสภาพรถได้ผ่านสมาร์ทโฟน พร้อมฟีเจอร์ Wi-Fi Hotspot สำหรับผู้โดยสารนอกจากนี้ยังมีระบบเสียงระดับพรีเมียมจากแบรนด์ชั้นนำที่ให้คุณภาพเสียงรอบทิศทาง ในมุมตลาด Fortuner 2026 จะวางขายหลายเกรด ตั้งแต่รุ่นเริ่มต้นที่ใช้งานได้จริงไปจนถึงรุ่นท็อปที่หรูหราเต็มขั้นราคาจะแตกต่างกันตามภูมิภาคแต่ Toyota ตั้งใจวางราคาให้สู้กับคู่แข่งสำคัญอย่าง Ford Everest Mitsubishi Pajero Sport และแม้กระทั่งรุ่นหรูอย่าง Jeep Grand Cherokee ในบางตลาด สิ่งที่ทำให้ Fortuner 2026 น่าสนใจคือการผสมผสานระหว่างความดั้งเดิม กับนวัตกรรมมันยังคงเป็น SUV ที่แข็งแกร่งและเชื่อถือได้เหมือนเดิม แต่เพิ่มความล้ำสมัยความหรูหรา และความทันสมัยด้านเทคโนโลยี เหมาะทั้งสำหรับนักผจญภัยครอบครัว และคนทำงานที่อยากได้ SUV ที่ตอบโจทย์ทุกด้าน การพัฒนาของ Fortuner เป็นตัวอย่างที่ดีว่าอุตสาหกรรมยานยนต์ต้องปรับตัวอย่างไร Toyota แสดงให้เห็นว่าพวกเขาเข้าใจความต้องการของผู้ใช้ และยังคงรักษามรดกความแข็งแกร่งไว้ได้ Fortuner 2026 จึงไม่ใช่การอัปเดตเล็กน้อย แต่เป็นก้าวสำคัญที่ตั้งมาตรฐานใหม่ ให้กับ SUV รุ่นต่อไป ดังนั้นไม่ว่าคุณจะเป็นสายลุยชอบเดินทางกับครอบครัว หรือกำลังมองหา SUV ที่ดูดี และพร้อมสำหรับอนาคต Toyota Fortuner ปี 2026 อาจเป็นรถที่ใช่สำหรับคุณ ขอบคุณที่รับชม Motor Muse ที่ซึ่งความหลงใหลและท้องถนนมาบรรจบกันหากคุณชอบการรีวิวเจาะลึกรถรุ่นใหม่ แบบนี้ฝากกดไลค์แชร์และกดติดตาม เพื่อไม่พลาดคอนเทนต์รถยนต์ที่น่าสนใจในอนาคตแล้ว เจอกันใหม่ในตอนหน้าขับขี่ปลอดภัย และเก็บแรงบันดาลใจไว้เสมอ